เนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยแจนจะสารแล้วมีแขกมานั่งมันมัน
คือว่าล่ะ เออเขาให้คือว่าหลังหอมไหม นี่ไม่คานเขาต้องหาบเอาด้านนี้
หาบ
ลองตีลองตีลองหาบ
หาบหาบออกโทรทัศน์นั่นนะอย่าลืมแกหาบดิ
ต้องพันหัวหน่อย
เออไม่ให้มัน
ยัง
คุณยายออกแบบยังไงอ่ะ ใครสอนอ่ะ หรือว่าทำไปเรื่อยๆเลย
สามห้า
สามห้าโมง
เราไปดูดิ
ยายแมวเอาผักกอดให้กำนึงจ้ะ
ดูดิว่าดูกำไหนกำไหนผักปอดอ่ะมันเป็นผักปอดผักตบชวาแบบนี้เนี่ย เอามาทำอ่ะ จับกระทุ้งเนี่ย
รอสระอิงงอลิงลิง
อ้าวพาลงมานี่แป๊บนึงไปละ
ตัวหนึ่งใช้เวลาทำนานไหมคุณยาย
ก็มันก็อย่างนี้แหละก็ทำไปเรื่อยๆมันก็ไม่รู้ว่านานไม่นานไม่ได้ตั้ง
คนสาวคนคนกลาง
นะโน่นโน่นคนโน้นโน่นเออไปแอบทำไมล่ะ
แล้วคนนี้คนโตอะคะ
เออเขาชอบอนุรักษ์แบบนั้นไงแล้วเราก็ไปทำให้เขาก็ชอบพระ
ให้คนมาบูชาต่ออะไรอย่างนี้เหรอครับ
บูชาต่ออ่ะ ก็ไม่รู้เขา
คุณยายมีความรู้ด้านการสานมาก่อนไหมออกแบบเองหมดอะไรหมด
ก็คิดว่า ถึงที่ก็ทำใจ ทำเล่นไปอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เด็กๆมันเห็นเด็กๆเด็กๆแถวเราก็เราก็หมดมันไม่เครียด
ค่ะ
สมองไม่มีเครียด
แล้วนอกจากทำขายอย่างนี้แล้ว
ว่าเอามาได้ยังไง
ยายคิดเองทำเอง
เออก็ก็เนี่ยถามชาวบ้านชาวเมืองที่เขานั่งกันอยู่นี่ค่ะแว่นไงเรา มันไม่ติดแว่นแล้วก็พอติดพอพอเราเพ่งมา
คู่นั่นนะที่แกเทินกัน
ยายเนี่ยเขาซื้อ
ปล่อยให้เขาทำกัน
ตัวลิงอยู่ข้างหลัง
บนเขา ร่าง
จ้ะใส่สายแล้วร้องไห้
นกมันทองไม่ต้องสารนะที่บ้านนะมีเด็กเห็นปิดบ้านเนี่ย
ไม่ได้คิดว่าจะได้เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะทำเล่นน่ะ
เดี๋ยวขอ
ก่อนอื่นเนาะก็คือจะแนะนำก่อนว่า เขามีการตรวจสุขภาพของหมู่บ้านก่อนค่ะผู้สูงอายุของหมู่บ้านแล้วก็คือ ทางหมอแม้วอะค่ะทาง โรงพยาบาลเขามีโครงการแปดสิบปียังแจ๋วนะคะสุขภาพดีเงี้ยฟันอยู่ครบอ่าแล้วก็ มีความสามารถอย่างอื่นด้วยคุณยายก็จักสานเป็นนะคะอ่าแล้วก็ ทางเราก็คือในนามของตำบลนะคะก็เลยต้องคัดคุณยายไป ชนะเลิศระดับตำบลแล้วก็ไประดับอำเภอค่ะก็คือแปดสิบปียังแจ๋วนี่ก็คือเขาจะคัดผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงค่ะแล้วก็ไปประกวดระดับจังหวัดค่ะก็ได้ที่หนึ่งได้รับโล่มาค่ะ